น้องพลอยอัดเลยเรายกเดียวเดินอัดเดินอัดน้องใหม่ได้ไหม น้องใหม่เขาต่อยมาสองยกแล้วเดินอัดน้องพลอยไม่ตั้งรับเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน เดินตัดลำตัวนะมัดต้องทำใหม่มัด เดินอัดดิน้องใหม่ต่อยมาสองยกแล้ว เราต่อยยกเดียวเอาเดินอัดตัดลำตัวบน
ไม่ห่างๆแล้วก็จิ้มลองลองห่างๆแล้วก็จิ้ม
น้องพลอยยกเดียวเดินอัดเลย น้องใหม่ก็ต่อยมาสองยกแล้ว เหนื่อยแล้วเอาดูที่อัดได้ไหมอัดน้องใหม่ได้ไหมเหรียญเงินเยาวชนใช่ไหมเนี่ยอัดเหรียญเงินเยาวชนดิ เหรียญเงินเยาวชนเหนื่อยแล้ว ต่อยมาสองยกแล้วอัดได้ไหมเปลี่ยนสไตล์จากตั้งรับเออเดินจิ้มท้อง ต้องเปลี่ยน จากตั้งรับมาเดินบ้าง
อย่าไปยุ่งเขา นี่อะไร โอ้ลิเบีย ปากเลยอะไรวะนะช่วย
ตัดลำตัวก่อนก็ได้ต่อยหน้ายังไม่โดนก็ลำตัวน้องพลอย
แล้วไม่แพ้ลิเบีย
เขาต่อยสากลมาเขาจะ
แพ้มันเลยช่วยช่วย
มีจังหวะ ชิงต่อยก่อนที่น้องพลอย เปาะเออ
มันไม่ลงหรอกแกอุ้มมันมันไม่เขาไม่มีสติ ไม่ต้องปอแล้วนั่งอยู่เฉย นั่งอยู่เฉย ใหม่กันใหม่อยู่บนเวทีนู่น นั่งดูใหม่นู่น
สองผ่าน อีกนาทีหนึ่งแล้ว น้องพลอยไม่ถอย ไม่ถอยเลิกเลิกถอยต้องเดินเปลี่ยนสไตล์แล้ว เดินเดินเดินไม่ถอยไปกระอยู่กระเชือก เดินต่อยลำตัว ป้องกันตัวให้เป็นป้องกันตัวดี น้องพลอยเดินเดินต่อยเดินอย่าถอยอย่าถอย เดินตัดลำตัวก่อนปั๊บเออดีนั่นแหละฝึกไว้ เร่ง อย่าถอย
ตรงไหนว่างเห็นไหมเนี่ยเขาตรงไหนว่างคอยดูนี่เขาว่าง เขาว่างตรงไหนตรงไหนเขาไม่บล็อกอ่ะดูดิ
พัก น้องพลอยต้อง